ไอ้ปิ๊ก กางเกงขาดเมื่อไรจะปะนะ อะไรครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับเรายังอยู่กันที่สนามพัฒนาการซอย100นะครับ ฝั่งหันหลังมานะครับ เป็นค่ายกีบหมูนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย
คุยกันเลยคุยถามบอกโปรชิกเลยบอกโปรชิกเลย ก็คือใครต่อชิกก็คือส่ง
จับฝั่งแม็กไว้ 500 ครับฝั่งแม็กเรือมา500ผมไลฟ์สดอยู่ผมจะเล่นไม่ได้
อยู่ฝั่งไหนป๋าอยู่ฝั่งไหน
แม็ก คู่ต่อไป
อ๋อครับโอ้ย
แม็กกับบักชิด เดี๋ยวเขาลงน้ำก่อนนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับ เป็นตะกร้อแรกข้ามฟรีระหว่างเจ้าต้นเล็กค่ายปีดี42กับเจ้าเตี้ยค่ายกีบหมูนะครับ
เมียใคร เมียใคร นะนี่เหรอ ทำงานอยู่ทีมอะไร กลุ่มทีมงานเจมอน เกี่ยวกับพวก
ตามพี่กลับก่อนนะ ตามพี่กลับก่อนนะ
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วพรุ่งนี้ทำงาน
เออไปไปไปเอาแล้วมารถใครอ่ะ เอารถตัวเองมาเหรอ
มารถไอ้พิง
ไอ้หมิงก็กลับเลยเหรอ ครับ เอา
อ่ะ
อันนี้มากับใครเนี่ย อ๋อ นี่เหรอแสดงนี่ อ๋อ ไอ้หมิงเนี่ยมันก็ทำ เป็นเหมือนกันเหรอ หัวหน้ายัง เป็นหัวหน้าเขาอย่าง แกเป็นอะไร
อ่ะพร้อม ตะกร้อลูกใหม่โยนตะกร้อมาเลยครับ ไอ้บอยเหลี่ยมไม่ยอมออกเนี่ยมาดูดิ ดูดิ
มันก็ขับรถ
เหลี่ยมตัวนี้เหลี่ยมแรกท้องฟ้ากับแปรเลยแปรก็ไม่ได้ใช่ไหมแปรได้แปรได้นะ
มันไปทำจับ ได้ ท่าไหนวะ
ท้องฟ้ากับแปรอย่างเดียว เหยียบลงลูกสอง เหมือนเดิมนะครับมันเปลี่ยนไปตรงนี้ กีฬาพร้อม
อยู่ใน
0-0
เมียมันเป็นคน
ถือว่าได้แต้ม
เอาละครับเราอยู่กันที่สนาม
ลองเสียงดังตกใจ กีฬาพร้อม 1-0
ดีแล้วแต่ละคนได้ดิบได้ดี ใครไอ้มิงเหรอ
อาโยกอย่าบัง
ได้แต้ม
เอาละครับ ค่ายปีดี42เจอกับค่ายกีบหมูนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าเลกับเจ้าเตี้ยกีบหมูฝั่งนู้นเป็นเจ้าน้อง กาฟิวนะครับกับเจ้าต้นเล็กนะครับ
กีฬาพร้อม 2-0
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบกล้องหน่อยครับ
กาฟิวเซอร์มาโอ้โหออก
ได้แต้มครับได้แต้ม ก็ลงครับได้แต้มได้แต้ม
เดี๋ยวนะครับ
กีฬาพร้อม
กล้อง ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
3-0
3-0เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาโยกขึ้นไปเจ้าเตี้ยปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห มะขามข้อเดียวก็บินได้นะครับ
ใคร
กีฬาพร้อม
ตลอดอ่ะ
0-3
0-3นะครับ เอาละครับเจ้าเลเซอร์ไปกาฟิวเปิดหนึ่งยกสองเอาเตาต้นเล็กปักเข้าให้โอ้โหนะครับซัดเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับ
พอดีเก็บส่ง กีฬาพร้อม 3-0
3-0เอาเปิดหัว เอาพี่เลยกเข้าไปอยู่ที่โก้หดเอาเข้าไปทันไม่ทันเอาโอ้โหไม่ทันแล้วครับลูกมันล้นหลังเท้ามาไม่ได้นะครับ
ถือว่าเป็นส่ง กีฬาพร้อม
กระเพาะแล้วเมียหมู ได้ไหม
0-3
0-3
ไม่มีอะไรเลย
เอาเสือไปเอาเปิดหัว กาฟิวยกขึ้นมาต้นเล็กปักเขาให้โอ้ย
เป็นส่ง
คู่นั้นก็มีราคานะปอนกับ ยูทูบว่าเขาจะเป็นยังไงต่อ พวกจากบ้านไง
กีฬาพร้อม 3-0
เอาเปิดเขาเอายกขึ้นไป
ใช่ถ้าเหลือ
ปักเข้าป่าเข้าดงไปท้ายสนามเรียบร้อย
มันตรงไหนเข้าป่าเข้าดงเนี่ย
นู่นป่ามันอยู่นู่นมันไม่ถึงมันหมดแรงก่อน
กีฬาพร้อม 4-0
นั่นนะ4-0
เอายกขึ้นไปเจ้าเตี้ยปักเขาให้ใส่เน็ตอีกแล้วโอ้โห
เขาแดกคำเขาแดกคำคำอย่างเดียวต้องคำอย่างเดียว
ทำก็แปล
คำก็แปลงว่ะ
ของก่อนอยู่ใกล้ๆ
เอาแล้วครับ พีดีนำหนีไป 5-0 แล้วครับ
มาเด็กจังเนาะ
เสียงเหนียว
เมื่อในบักเมื่อบักส่งช่องยัง
เสียงเหนียวเลยเสียงเหนียว
11เท่าเลย เสียงเหนียวบอกให้
เสียงเหนียวอยู่ไหนเหรอ
กีฬาพร้อม
แอมดิแอมดิแอมสาทรดิ
5-0
เอาเปิด เอายกเอาเจ้าเตี้ยปักเข้าให้
เป็นส่ง
ไม่ใช่ว่ายกขี้เหร่นะยกได้ เฮ้ยทำไมเล็กจัง
ตอนโยกติ๊กมามันคือมันยกได้อยู่
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
เป็นขายเขาน้อยมาลง
กีฬาพร้อม
แมนบอก โอ้
0-5
จะกินได้ก่อน
ของบ่หิวเขาบ่กินแล้วแต่ว่าก็กินไปแล้วล่ะต้มไก่ก็ขอเปล่า70 เดี๋ยวกู
เป็นส่ง
แมนอยู่เขาเปล่านิดเดียวเอง
กีฬาพร้อม
เอาละ
เข้ามามืออื่นอยู่ไทยประกันดิ
5-0
เตดีปานันเอง
เสานาเตะก็บอกแปะก็บอกเสกโอ้แปะก็บอกทับกัน
แปะ อยู่ใส่
เป็นส่ง
ร่างท่ามันเสานา
แปะก็เสกดิ
บ่แมนก็บอกท็อป
เออท็อป
บอกแปะเมืองนั่นน่ะ
เออท็อปท็อปจันนี่เฮ้ยแมนบ่เออท็อปจันกับแปะ
กีฬาพร้อม 0-5
เอาละครับเปิดหนึ่ง กาฟิวยกขึ้นมาเจ้าต้นเล็กปักเข้าป่าเข้าดงเหมือนกันล่ะครับออกท้ายสนามโดนปลายรองเท้า
กีฬาพร้อม 1-5
1-5นะครับ เอาเสือไปเอาต้นเล็กเปิดหัวกาฟิวยกขึ้นมาต้นเล็กว่าไงเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
เป็นส่ง
อย่างให้มันโดนขามันโดนเต็มๆอ่ะ
กีฬาพร้อม
แต่ไม่เจ็บ
5-1
เอาโยกขึ้นไปเจ้าเตี้ยปัก ไม่ข้ามนะครับ
นักกีฬาเปลี่ยนข้างนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ กีฬาพร้อม6-1
เอาเปิดหนึ่งเอาโยกขึ้นมาเจ้าเตี้ยเตะเข้าไปโอ้ยเรียบร้อยนะครับ
6-2
มันตอนมันเดี่ยว คนบอกมันเยอะสมองมันเห็นไหมเสิร์ฟมันไม่มีน้ำหนักเลย
กีฬาพร้อม1-6
เอาเจ้าเตี้ยปักเข้าให้โอ้โหคำฟาดนะครับเรียบร้อยนะครับไล่มาเป็น2-6ห่างกัน4แต้มนะครับ
ไม่เข้า
ไอ้นี่มันไม่เคยซีเรียสใจ
กีฬาพร้อม
มันไม่เคย ของมัน
2-6
เสริมกระดูกว่าใจมันไม่เอา ขนาดว่าตัวเองไม่ได้ไม่
เป็น2
เดี๋ยวว่าเด็กมันสู้อ่ะพูดง่ายๆ ใช่
กีฬาพร้อม
มันดีอยู่
6-2
6-2เอาเปิดหัวถอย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 นี่ครับกองเชียร์มัวแต่คุยกันนะครับเจ้าโป้ยะโสนะครับ
ไม่เข้า ที่ยืนอยู่สนามรบกวนดูในสนามด้วยนะครับ อย่าหันหลังนะครับอย่าหันหลังอย่าหันหลัง
เด็กเพิ่งอายุ20กว่า
กีฬาพร้อม7-2
จะได้พื้นมัน
7-2นะครับ
ตะกร้อออก
แต่อันนี้เปิดหัวไม่เป็นเหมือนกันนะ
กีฬาพร้อม กีฬาพร้อม2-7เป็นส่ง กีฬาพร้อม7-2
7-2นะครับเอาเปิด เอาโยกขึ้นไปเจ้าเตี้ยว่าไงปักเข้าให้
เป็นส่ง
พื้นมันก็ไม่แตกต่างจาก ใจมันจะดูด้วยนะมันรู้จัก
กีฬาพร้อม
แบบในเกม
2-7
ปกติมันต้องมีกระตุ้นตัวเอง
2-7เอาเปิดหนึ่งกับฟิวยกขึ้นมา
นี่ไม่มีเลย
ปักเข้าให้ใส่เนตเราแล้วไล่มานะครับเป็น3-7
ไม่เข้า
การกระตุ้นตัวเองการอะไร ตามเหมือนแรงจ้าไปนอนใส่เนี่ย อ๋อ ไปอยุธยาต่อมันมีงานอยู่อยุธยา
กีฬาพร้อม
อื่นไม่อีกวะเนี่ย
3-7
มืออื่นบ่มีเดียมบอก
3-7นะครับ
เป็นส่ง
บังวัง ชื่อบังยังไม่พอยังมาบังอีกโอ้ย
กีฬาพร้อม7-3
เอาเปิดหนึ่ง เอาโยกขึ้นไปเจ้าเตี้ยว่าไงปักเรียบร้อยไหมโอ้โหปักใส่นิด
แต้ม
เปิดหน่อย เนี่ยเปิดหน่อยเตี้ย
ไม่มีเหลี่ยมข้ามหัวบ้างเลยเหรอ
กีฬาพร้อม
ไม่ได้ซ้อม
5-3
หรือเขาไม่เตะด้วยเขารู้จักแล้ว
เนี่ยโคยังไม่ถึง
ไปเรียกตะหน่วยมายกให้ไป
แล้วก็ออกด้วยแต้ม
ขึ้นมาเด็กเลยครับพ่อเอาชินขึ้นมาเด็กเลย
กีฬาพร้อม
ลบกล้องนะ
สุชิน
9-3
ชินครับ
สุชินสุชินมาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนครับคุณมาจากไหนครับ
เอาเปิด เอาโยกขึ้นไปเจ้าเตี้ยปักเข้าให้โอ้โหเรียบร้อย
ไม่ดีเป็นส่ง
คุณมาจากไหนครับพ่อรูปหล่อมาบังกล้องได้ไงครับ
กีฬาพร้อม3-9เป็นส่ง
ทักทายนะครับ เจ้าโกดีโรเจอร์นะครับแม็กเตะไปยังแม็กสักครู่นะครับยังไม่เตะนะครับ
กีฬาพร้อม
ยังไม่ถึงคิวนะครับ
9-3
เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าเตี้ยปักเข้าให้โอ้โหเอายังอยู่เอาแล้วเอา โอ้ยนะครับไม่
เป็นส่ง
ห้ามนะครับ
กีฬาพร้อม3-9
เอาครับกาฟิลยกขึ้นมาเจ้าต้นเล็กปักเข้าให้
เป็นส่ง
เจ้าแม็กยังไม่เตะนะครับยังไม่ถึงคิวนะครับรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ
กีฬาพร้อม 9-3
รอราคาอะไรหมี
อ้าวโอ้โหเตะดีนะครับ
ถือว่าเป็นส่ง
เตะทั้งคืนแน่เลย
กีฬาพร้อม3-9
เอาเปิดเอาโยกขึ้นมาเต้าต้นเล็กปักเข้าให้
เป็นส่ง กีฬาพร้อม9-3
เอาเจ้าเตี้ยเตะโอ้เตะดีนะครับยังได้อยู่
เป็นส่ง
มีแดงมา จ้ามีแดงมาครับ
ไอ้จ้าไอ้แม่งก็เตะไหมเนี่ย
เตะอยู่มั้ง ไอ้แม่คู่ใครอ่ะ
กีฬาพร้อม
ฮะ ฝั่งนี้ล่ะ
3-9
ฮะ
ไปไก่ตูนไง
อ๋อเหรอ อ๋อไอ้ตูนคู่ใคร
หนึ่งแต้ม กีฬาพร้อม4-9
ใครยก
อีกคู่ครับ กีฬาพร้อม4-9
ไม่เหรอมันบอก
4-9นะครับ
ได้แต้ม
เอาครับไล่มาเป็น5-9เลยนะครับ
กีฬาพร้อม5-9
ไล่กันดีๆนะ
กีฬาพร้อม
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
9-5
เอาครับเอาโยกเข้าไปเจ้าเตี้ยปักเข้าให้
เป็นส่ง กีฬาพร้อม5-9 5
เปียกเปียก เปียก เอาละครับปักเขาให้โอ้โหเรียบร้อย
เป็นส่ง
ได้ปะล่ะ
กีฬาพร้อม9-5
เอาเปิดหนึ่งเอาวิ่ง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 เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าเตี้ยปักเขาให้โอ้โหยังเตะได้นะครับ
เป็นส่ง
ก็กลมๆ12 รูนะครับได้เหลี่ยมแรกข้ามนะครับระหว่างเจ้าต้นเล็กกับเจ้าเตี้ย
กีฬาพร้อม5-9
เอายกขึ้นมาปักเขาให้เรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม9-5ได้แต้ม กีฬาพร้อม10-5
10-5นะครับ
ก็ดีเป็นส่ง กีฬาพร้อม5-10
5-10นะครับเอาเปิดเดิงเอายกขึ้นมาเจ้าต้นเล็กยังไงโอ้ยไม่ข้าม
ได้แต้ม กีฬาพร้อม6-10เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม10-6
10-6
แล้วก็ออก กีฬาพร้อม6-10
เอายกขึ้นมาเอายกล้นเอาแล้วเอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าเตี้ยปักเข้าให้
ได้แต้ม
มีเลยมันต้องมีเลย ตังค์ไม่ได้ก็เข้าไปเปิดเลย
ก็ไปเจอหลายเดียว นี่นะครับ ให้เต่าปูน
3,000 มาดิแม่ แกเล่นเท่าไหร่วะ
ดูที่อัดฉีดจะทำงานไหมนะครับ
บัวเขาก็ต้องเล่นเยอะเลยนะ แกเล่นมาเท่าไหร่วะวัดฉีดถึง 3,000 จะเหลือยัง
สุดยอดเลยนะครับป๋า นี่นะครับทีมงานเต่าปูนนะครับ
เล่นเยอะแล้วนะถึงกล้าอัดฉีดถึง 3,000
ธีรพัฒน์
เล่นเป็นหมื่นแล้ว ลองใครไว้วะ เขาลองราคาแพงไง
7-10
7-10นะครับ
ใครจะเล่นต่ำกว่านั้นใคร
เป็นส่ง ต้องมาดูว่าอัดฉีดจะทำงานหรือเปล่านะครับ
กระแทกไว้ลูกเสิร์ฟน่ะ อย่าไปโยง
ธีรพร
กาฟิลมัน
10-7
10-7นะครับ
เดี๋ยวครับได้แต้ม
หลงไง เขาหลอกหน้าเท้ามาหลงไง เพราะอีกอย่างตะกร้อถนัดซ้ายไงมันเข่าขวา โต้งเสิร์ฟกินเป็นกระบุงเลยฝั่งนี้ใช่ เราไอ้โต้งไม่ลูกเสิร์ฟ กินลูกเสิร์ฟแล้วก็ว่าวิ่งแล้วมายกไม่ได้นะ
กีฬาตั้งเดียวเกม
แต้มขึ้น 11ก่อนด้วย
11-7
ไก่
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีม ยาไม่ทำงานนะครับ
เปียกเอาละครับจบเกมไปแล้วนะครับ